วันที่13เป็น
สวัสดีพี่น้องปองป้าย
สุขุสุข
สุภูสุคน
ไม่ได้ยินเสียง
ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ครับ ยืมโทรศัพท์มาดูหน่อย โอ้ยแสบตา อาบน้ำหัวตะเลียวพี่น้องตอนแรกจะไลฟ์สด 2 ทุ่ม
น่ะ
ตรงแต่ว่า อาบน้ำไม่ทัน ก็เลยต้องมาไลฟ์สด สองทุ่มครึ่งนะครับ
อ๋ออันนี้13
ก็เลยมาไลฟ์สด สองทุ่มครึ่ง ต้องรีบนอนเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า มื้ออื่นต้องตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้าไปไหน ตื่นแต่เช้า
เตรียมตัวเดินทาง
เตรียมตัวเดินทางครับ เดินทางไกล นะครับทุกคน งวดนี้บลู นะครับเราก็มาลุ้นกันนะครับ วันที่1 มีนาคมนะครับสำหรับบางคนอยากได้เลขไปหาซื้อล๊อตเตอรี่นะครับเอาขนมกล้วยฉาบมากินหน่อยหิวอ่ะ
กล้วยฉาบรสเค็มนะ
เพราะว่าผมให้แนวทางไม่เข้านะครับสำหรับงวดเมื่อกี้ ผมให้แนวทางไม่เข้าเลยไม่คิดว่า จะมีคนร่วมบุญเยอะขนาดนี้
ยังไม่ได้
งบประมาณในการซ่อมแซม เมนนะครับพระอาจารย์ท่านบอกว่าประมาณประมาณ 200,000 บาท 200,000 บาทแต่ตอนนี้เกินแล้วนะครับทางสัญญาว่า ผมจะไม่ลืมนะครับผมเคยให้คำมั่นสัญญาแบบไหนผมก็จะทำแบบนั้นนะครับและผมก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไปนะครับทุกคน ขอบคุณอีหลีพี่น้องอ่ะพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ไปหาซื้อล๊อตเตอรี่ไปเด้อพี่น้องเลขตัวนี้ รักเลยนะถือใจขอบคุณมากเลยนะครับหวังว่าเราจะได้เจอกันเนาะหวังว่าเราจะได้เจอกันผมก็เสียใจนะที่หวยงวดนี้ไม่เข้านะครับ ไม่ใช่เพราะผมไม่เสียใจไม่ใช่ว่าเสียใจเพราะ ผมซื้อล๊อตเตอรี่หลายใบหมดเงินเยอะนะครับ ไม่ใช่
เราก็รู้ด้วยอ่ะ
ผมเสียใจมากๆคืออันนั้นมันเป็นส่วนน้อยแต่ที่ผมเสียใจมากๆคือผมให้ คนหลายคนผิดหวัง
รู้เยอะเลยนะ
คนดูเยอะมากนะครับคนดู 70,000 กว่าคนเกือบ 80,000 คน ทั้งคนที่ดูอยู่ที่บ้านแล้วก็คนที่มาดูมาไหว้ปู่เองที่นี่ ที่หน้าปู่ คือคนมาเยอะมากคือสิ่งที่ผมเสียใจคือทำให้พวกเขาผิดหวัง นี่คือสิ่งที่ผมเสียใจจริงๆนะครับ ไม่มีใครอยากให้มันไม่อยากให้มันไม่เข้านะครับตัวผมเองก็ไม่อยากให้มันหลุดนะครับเราก็พยายามทำเต็มที่ แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วทุกคน นะครับแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วนี่คือสิ่งที่เราไม่อยากให้มันเกิดแต่มันก็หลีกไม่ได้นะครับ กะขอโทษขอโพยหลายๆนะครับที่เหตุให้ผิดหวังนะครับพี่น้องและกะ ก็ยังต้องสู้ต่อไปเนาะก็ยังต้องสู้ต่อไป ตราบใดที่กองสลากยังมีการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
เจ็บไม่นาน
เราก็ยังคงต้องเจอกันต่อไปแล้วก็ เจ็บนี้เจ็บไม่นานทุกคน
เหลืออีก10
เดือนนี้ เหลืออีก10วัน เหลืออีก10วันหวยก็ออกอีกแล้ว
ไม่นานแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็ได้ลุ้นใหม่แล้ว
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ดีใจผมไม่เคยแบบ ไม่รู้ไม่เคยรู้สึกแบบนี้เมื่อก่อนนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อก่อนที่สายขนมนะทุกคนอย่าหัวซาผมนะ
ขนม
อย่าหัวซาผมนะผมไม่ใช่สายขนม
นี่ไหมนี่ไหม
สวัสดีค่ะเขาเรียกดอกจอกคุณสายพินนั่นแหละครับอันนี้ละอันเดียวกันนั่นแหละ <laughs> โอ้ยอายเขาว่า
เสียใจเสียใจ
อันนี้จากขนมดอกทองดอกจอกเหรอ
อยู่ในกล่องอะไม่รู้อะ
ป้าปุ๊อ๋อป้าปุ๊จากสุราษฎร์ที่มางานบวงสรวงปู บวงสรวงพระพุทธไสยาสน์กับงานพุทธภิเษกมาตอนต้น
มันอยู่ในกล่องไม่รู้ว่าใช่อันเดียวกันไหม
ป้าปุ๊ได้รับแล้วนะครับ ซี่หาครับ ทุกท่านซี่หาตรงหนาอันนี้เลยเสียดายอาจารย์575ออกหน่อยเต็มๆตามใช่ไหม ตามใช่ไหมตามบอกครับ
ไม่เป็นไรหรอก
ออก57ได้กลับไทยเลย ตามต่อนะครับ57คือ ไม่ปล่อย ผมตั้งปฏิญาณไว้เลยว่า ฟังคำผมไว้นะ ผมตั้งปฏิญาณเลยว่าผมจะซื้อล๊อตเตอรี่เลข75
เฮ้ย เออมันยังบ่แล้ว มาถือ
เลข75ไปตลอด จนกว่ามันสิออก
โอเค
จนกว่ามันสิออก เยอะๆนำวันนี้ต้องร่ำลาไปแล้วใครที่จะสั่งอะไรไม่ว่าจะเป็นบูชาหรือว่าสั่งเสื้อนะครับนี่เลย งวดนี้สีเทานะครับนี่ แอดไลน์ตาม QR code นี้ได้เลยไปแล้วสวัสดีครับ